ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมีของอร่อยที่เราจะมาทานกันมื้อค่ำกันนะผมไปเจอจะดีมาไข่กุ้งนะ นี่แล้วก็เป็นสาหร่ายนะเดี๋ยวเราจะ มาทำดูว่าเราสามารถทำ พวกนี้ให้มันเป็น กับแกล้ม เพราะกลางคืนเราเน้นกับแกล้มนี่แล้วเรามีหวานเป็นโตะด้วยนะ แล้วก็มีน้ำสลัดมาแล้วครับเป็นชุด แล้วก็มีสาหร่ายของมาชิตะเนี่ยอันนี้เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะ เดี๋ยวเรา มาดูกันว่าเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างสักครู่นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็มาทำการตัดเจ้าตัวนี้ออกมาก่อนนะครับนี่ มาเข้าให้เราก็จะได้สาหร่ายแบบนี้นะเอาเก็บไว้ตรงนี้นะเราก็มาแกะนี่ สาหร่าย เส้นนะครับอันนี้สาหร่ายเส้นนี่สวยๆเลยนะ ไว้ตามด้วย นี่ไข่กุ้งนะ โอ้โหดูสีสัน น่ารับประทานมาก ปุกกับปุกกับนะ เอาละตัวต่อไปนี่ ตัว บวดของเรา เอามา3เส้นก่อน เส้นพอแล้วเดี๋ยวเราทำการ ชำแหละนะสักครู่นะลืมไปเราต้องเอา น้ำสลัดลงไปตรงนี้ก่อน บีบลงไปอย่างนี้เลยบีบลงไปแบบนี้เลย เข้าให้ แล้วเราก็ทำการคนเข้าไป ให้เขาเข้าเนื้อเลยนะเราจะคนให้เขาเข้าเนื้อกัน สายนิดหนึ่งตรงนี้นะเราจะให้เขานี่เราจะได้หน้าตาประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปมาละแบบหนึ่งนี่เมื่อเราได้สาหร่ายเสร็จเราก็จะมาวางไว้แบบนี้นะครับ พร้อมกับ นี่เดี๋ยวเราจะฉีก ปูอัดให้เป็นเส้น หรือว่าใครจะกินเป็นทั้ง ม้วนเลยก็ได้นะแต่ว่าพอเป็นเส้นก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่ง ประมาณนี้นะนี่เราก็จะประมาณนี้แล้วเราก็จะทำการนี่ คีบสาหร่ายตัวนี้ โปะไว้ตรงนี้ แบบนี้นะอันนี้คือตัวที่เรายังไม่ได้ทำก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ให้เพื่อนดูนะแต่คราวนี้พอเสร็จปุ๊บนี่เราก็คือนะ นำไข่กุ้ง นะที่เราทำไว้พร้อมกับมายองเนส มาตรงนี้ กรุบกรับมากนะครับ นี่เราก็ทำการห่อเลยฮะเนี่ยโรยไปเลยฮะ นี่เราก็จะได้ หน้าตาประมาณนี้นะ ผมบอกเลยว่าเป็นกับแกล้มชั้นเลิศนะครับเดี๋ยวเราจะลองสวบกันดูนะครับกระจายออกหมดเรียบร้อยแล้วเพราะเมื่อกี้เรามัวแต่ไปทะเลถลายกันดู โอเค ดีเลยนี่นะ เอาแบบไวๆนะ อีก สูตรวุ้นเส้น เขาก็สาหร่าย แต่งไป แบบนี้นะ แล้วไข่กุ้ง ไข่กุ้งพร้อมกับ มายองเนสนะ น่าทานมาก ผมก็โรยเลย นี่ แบบนี้เลย เยี่ยม ลองไปทำกันดูนะครับ